เตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มะ
นะโมสามจบต่อ ว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
เหลือใส่กับพวกนี้
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
สองตัว
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสร
เดี๋ยวเตรียมกัน
ณัง ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ไปแล้ว
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
กาสามะพันเต ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวระ
เห็นบ่
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุอิมัง ยาสิกขาปทา สมาธิยามิ ทุติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตาติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ราธนาราธนาพระปริต สวดมนต์เจริญพุทธมนต์ต่อ
วิปติปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขาวินาสายะปริตังพุทธมังคลัง
ไปเตรียมเขาไว้ให้น้องจานหนึ่งไปใส่บาตรก่อนให้เจ้าบาตรใส่บาตรก่อน
วิปติปฏิปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
หอดพระหุงนะเตรียมไว้จานหนึ่ง เข้า มีบ่
สัพพพายาวินาสายะปริตังพุทธมังคลัง วิปติปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคาวินาสายะปริตังพุทธมังคลัง
ตัวยังเอื้อตามันดียังแน่ยังแน่เอื้อ คนบ่ฮู้แล้วมันจำหัว ยังแน่มือตา เอาลูกเอาลูก ไปขาดแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอาไม้ไปเพิ่นหาไม้บ่ดังปีนี้
เอาลูก
ตังเม
เอาลูก
ตังสเม
ไป พี่น้อง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ตาปะทันตา วิจิตาปริตังมนันตุ
เอาไม้ไปไม้ใส่
สเกกะเมจรุเปกิริสิ เต
นั่นน่ะมัน
จันตะเล
ทามมันเบิดแล้ว
วิมา เน ทีเประเตจะกามเมตลุนากาเนเกหวตุมมิเก เต โอมาจยันโตเทวตระตระวิสเมยกขันตปนาคา เตตันตาสันติเกยังวรวัจนังสาธโวเมสุนันโต ธรรมจาปนกาโรอยัมปตันตาธรรมจาปนกาโรอยัมปตัน ตา ธรรมจาปนกาโร อยัมปตัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง จามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณัง